ตรงนี้คากินะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คากิ ตรงนี้เห็ดหูหนู อันนี้หมูสามชั้น อ้า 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 หมูเด้งแหมนอนแช่รอแม่เหรอ โอ้มันร้อนนะ มันร้อน มันร้อนนะครับ มันร้อน นี่เดี๋ยวเขาขัดตัวเดี๋ยว ไม่ต้องใช้แชมพูนะครับ เพราะ หมูเด้งสามารถผลิตฟองได้ในตัวนะครับ นี่ไง เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะฟองฟอดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะดูนะ ไม่ต้องลงหรอก อยู่ในนี้แหละ สบายสบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลายลงไปไหนอ่ะอยู่ในนี้แหละ โอ้โห ออกจะฟิน ออกจะฟิน อ๋อ